ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องของพ่อช่างคมนะครับบ่ต้องรอบ่ต้องลุ้นมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่ครับ คุณพ่อช่างคมให้มานะครับ เป็นเลขวิ่งกับเลขจับคู่นะครับลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งรูด แปด กับ เก้า นะครับ จับคู่ให้ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ นะครับ ผมเด่นที่ เก้า สอง กับ เก้า สาม กันเบิ้ล แปด แปด กับ เก้า เก้า พี่น้องนะครับ ชุด สาม ตัว ห้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ นะครับ มักชอบจึงได้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะพี่น้องเนาะนะครับมื้อแลงนี้ก็จะหูผลประมาณสองทุ่มเศษๆนะครับ แคปหน้าจอเลย ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมจะมีแนวทางลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้เบิ่งอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันคู่ผู้ทุกคนขอบพระคุณพ่อช่างคมนะครับ แล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ